นะฮะ ไก่สวยงามพี่น้อง พามาเบิ่ง เอาสวยๆ งามๆ เจ้าซาขาวพี่น้อง ทำเนื้อทำตัวไว้พี่น้อง ตอนนี้ 2 กิโล 2 ละ ขึ้นแล้วพี่น้อง น้ำหนัก 2 กิโล 2 น้อง ตัวนี้เอามาแต่ในบ้านพี่น้อง มันสู้บ่ค่อยได้สู้ดีปานใด ตัวนี้ก็ลูกเพาะกันพี่น้อง มีแต่ไก่ นี่ไก่ลูกเพาะ ชุดแรกที่แบ่งไป ทางนี้เพิ่นบอกว่าผ่านแล้วพี่น้อง ตัวนี้มันมี ตัวนี้เนาะพี่น้อง มันผ่านได้สู้ไก่ก็เลยไปปล่อยไว้บ้าน ขนหางมันขาดก็เลยไปปล่อยไว้ ไปจับมาแล้วพี่น้อง จับมาเริ่มใหญ่ ร้อยใหญ่พี่น้อง ตัวนี้ 28 29 ตัวนี้ 28 29 กำลังสู้ กำลังมาซ้ำไว้พี่น้อง พม่าเป็นพี่น้อง พม่าหน้างอนตัวนี้ สิว่าเป็นพม่าหน้างอน เอี่ยวๆ ตี้พี่น้อง